ครับ สวัสดีครับ ธงชัยแทรคเตอร์นะครับ มาแนะนำรถไถ ที่ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้รถไถของเราอยู่เมืองไทยประมาณสักสี่สิบห้าสิบคันได้นะครับ ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ ยันม่ายี่สิบแรงขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัยธรรมดานะครับ ตัวเปล่านะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท ชิบูล่าสิบแปดแรง เครื่องยนต์สามสูบ ตัวนี้ห้าหมื่นบาทนะครับ ยันม่าสิบห้าแรงพร้อมโรตารี่หน้ากระจังแตกนะครับ พร้อมโรตารี่ยังไม่ได้ประกอบโรตารี่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ สิบห้า นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น หน้ายางหลังแท็กพร้อมโรตารี่นะครับ จี บี หนึ่งแปดศูนย์ พวงมาลัย power น่าใช้มากครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ที เอ็กซ์ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ นะครับ สิบสี่แรงเครื่องยนต์สามสูบพร้อมโรตารี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจตัวไหนทักมานะครับ สนใจตัวไหนทักมา หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า สอง เก้า เจ็ด